เรื่องแรกก็ไม่ควรพลาดครับคุณผู้ชมฮะเพราะเป็นเหตุใหญ่เมื่อวานนี้ที่อ่างทองฮะพ่อเมืองแล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนเนี่ยลงพื้นที่กันหมดเลยเพราะมันเกิดเหตุนี้ครับคุณผู้ชมฮะแล้วเดชะบุญอย่างหนึ่งว่าปกติเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นถนนสายเอเชีย
ค่ะ
ช่วงเนี้ยคนเดินทางกลับจากปีใหม่ค่อนข้างเยอะละค่อนข้างโล่งอกนิดหนึ่งเพราะถ้าเกิดช่วงปีใหม่
โอ้โหความสูญเสียนะ
พูดไม่ออกเลยฮะ ความสูญเสียเนี่ยเรื่องสะพานลอยก็เรื่องหนึ่งแต่การจราจรที่มันติดขัดเมื่อวานนี้จริงก็ติดขัดหนักนะฮะเพราะคุณผู้ชมต้องมีการปิดการจราจรตรงนี้หลายชั่วโมงด้วยกันเนี่ยฮะ7 ชั่วโมงครับหลังจากที่เกิดเหตุครับรถเทรลเลอร์ ชนถล่มสะพานลอยฮะบนถนนสายเอเชียขาขึ้นภาคเหนือในจังหวัดอ่างทองนะครับเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงอ่างทองครับก็ร่วมกันวางแผนในการเคลื่อนย้ายคานสะพานลอยคนข้ามบนถนนสายเอเชียอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับคุณผู้ชมดูนี่ขนาดไม่ใช่ช่วงปีใหม่เห็นไหมฮะปิดการจราจรไปหลายชั่วโมง รถมันต้องเบี่ยงทางไงฮะ มันก็เลยทำให้การจราจรติดขัดเหมือนกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าต้องมีการใช้รถเครนขนาดใหญ่2คันครับเพื่อเร่งเคลื่อนย้ายสะพานลอยที่พังถล่มลงมานะครับแล้วก็ต้องมีการปิดช่องการจราจรทุกช่องทางด้วยหลังจากถูกรถเทรลเลอร์พุ่งชนอย่างแรงครับจนทำให้ตัวสะพานลอยพังถล่มลงมาทับรถเทรลเลอร์พังเสียหายทั้งคันเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้นะครับแล้วก็การจราจรขาขึ้นเหนือทุกช่องทางรถไม่สามารถผ่านได้นะครับแล้วก็ส่งผลให้รถติดสะสมยาวกว่า10 กิโลเมตรตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความผิดพลาดครับของระบบไฮดรอลิกของรถเทรลเลอร์คันนี้ที่ยกตัวขึ้นแล้วไปเกี่ยวกับสะพานลอยจนพังเสียหายครับอย่างที่บอกเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลา7 ชั่วโมงนะครับระดมกำลังแล้วก็เครื่องมือหนักเข้าเคลื่อนย้ายซากสะพานจนกระทั่งสามารถกลับมาเปิดการจราจรได้ตามปกติทีนี้ความเสียหายของสะพานลอยที่ชำรุดครับตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินความเสียหายแต่เบื้องต้นคุณผู้ชมจำได้ไหมขนาดชนเสาไฟฟ้าก็ยังหลายแสนเลยจำได้ใช่ไหมคุณนุ่น นี่สะพานลอยทั้งสะพานนะฮะเบื้อง
ร่วงลงมาคือเหลือแต่บันไดด้านข้างที่ให้ขึ้นนะคะ
ดังนั้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยคาดว่ามูลค่าความเสียหายอยู่ที่1 ล้านบาทอย่างต่ำนะฮะซึ่งถามว่าต้องไปเรียกร้องจากใครรัฐอย่างเช่นอาจจะเป็นกรมทางหลวงหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาสร้างสะพานลอยเนี่ยต้องไปเรียกร้องจากเจ้าของรถเทรลเลอร์นะครับคุณผู้ชมครับแล้วจริงๆมีคนให้ข้อมูลแบบนี้ครับคุณนุ่นคุณผู้ชมบอกว่าเอาจริงๆเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดในพื้นที่อ่างทองมาแล้วเมื่อปี 2560 มีผู้เสียชีวิต4คนด้วยแล้วเกิดห่างจากจุดเดิมเพียง5
ค่ะ
กิโลเมตรคนใช้รถใช้ถนนแล้วก็พี่น้องชาวอ่างทองเขาก็เลยเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยอยากให้แหมประโยคนี้ใช้บ่อยจังเลยยุคนี้ <laughs> ถอดบทเรียนอีกแล้วแล้วก็ลงโทษอย่างเข้มงวดด้วยนะครับ
ค่ะถอดบทเรียนแล้วก็ต้องเอาบทเรียนมาใช้งานด้วยนะไม่ใช่ถอดเฉยๆนะคะ
ครับ